สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านนะคะ วันนี้ชาวนาไทยก็มีเฮเหมือนกันนะคะสำหรับอินเดียหยุดส่งออกถึงต้นปีหน้า ซึ่งสมาคมโรงงานหรือว่าโรงสีข้าวไทยนะคะ ก็ได้อัปเดตสถานการณ์ราคาข้าวนาปรัง และก็ข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ก็คึกคักกันน่าดูนะคะ พร้อมเปิดศึกแย่งซื้อข้าวและก็ลุ้นรัฐบาลนี้นะคะ จะมีจำนำยุ้งฉางหรือไม่นะคะ พ่วงกับชดเชยดอกเบี้ยชะลอการขายข้าว กระตุ้นกำลังซื้อการเก็บสต็อก ดันราคาสินค้าข้าวส่งออกด้วยนะคะสำหรับนายรังสรรค์สบายเมือง นายกสมาคมโรงสีข้าวไทย ก็ได้เปิดเผยว่านะคะ สมาคมโรงสีข้าวไทยมีการประชุมใหญ่ สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสมาคมปีนี้มีการรายงานสรุปสถานการณ์และก็ภาพรวมของผลิตการผลิต และก็การตลาดจากสมาชิกของสมาคม ก่อนที่จะมีการเก็บเกี่ยวข้าวในฤดูนี้นะคะ ก็คืออีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้า ภาพรวมตลาดข้าวนะคะ ข้าวขาวในฤดูนานาข้าวปีนี้นะคะ ก็คาดว่าราคาน่าจะทรงตัวอยู่ในระดับสูงเนื่องจากคาดว่าอินเดียน่าจะยังงดส่งออกต่อเนื่อง ไปจนถึงช่วงต้นปีหน้าเลยนะคะ และก็ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือภาคอีสานนะคะ ที่ปลูกข้าวหอมมะลิและก็ข้าวเหนียวเป็นหลัก ภาพรวมปริมาณน้ำฝนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ คาดว่าปริมาณผลผลิตน่าจะอยู่ในระดับปกติ ทั้งนี้สถานการณ์ราคาคงต้องรอดูนโยบายนะคะสำหรับการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวของรัฐบาลว่าจะมีการอนุมัติโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวออกมาได้เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็เป็นการดีเนื่องจากว่าหากชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวออกพร้อมกัน อาจจะทำให้ราคาผันผวนได้ ประกอบกับสถานการณ์หรือว่าสถาบันการเงินชะลอการปล่อยสินเชื่อให้กับกลุ่มโรงสีข้าว บางธนาคารนะคะก็ตัดวงเงิน ซึ่งอาจจะมีผลกระทบบ้าง แต่อย่างไรก็ดียืนยันว่าสมาชิกสมาคมโรงสีข้าวไทย มีความพร้อมที่จะรับซื้อข้าวจากชาวนาอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งทางด้านนายนิพนธ์นะคะ เลขาธิการสมาคมโรงสีข้าวไทยก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่า ปีนี้ทางสมาคมได้เชิญ อธิบดีกรมการข้าวนะคะ มาบรรยายแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ในหัวข้อเรื่องพันธุ์ข้าวของไทยในปัจจุบัน ให้ข้อมูลว่าในตอนนี้กระบวนการพัฒนาพันธุ์ข้าวรวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือ มีความพร้อมมากขึ้นนะคะ ทำให้การพัฒนาพันธุ์ข้าวใช้ระยะเวลาสั้นลง และก็ต่อไปแนวคิดนะคะ เรื่องการพัฒนาพันธุ์ข้าวให้เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่จะถูกนำมาใช้เป็นการโซนนิ่งพื้นที่เพาะปลูกนั่นเองค่ะ เพื่อให้ตอบโจทย์เกษตรกร และก็ทางสมาคมได้มีข้อเสนออยากให้ทางกรมการพัฒนาพันธุ์ข้าวที่จะเกิดขึ้นให้มีความแตกต่างทางกายภาพที่สามารถแยกแยะข้าวแต่ละพันธุ์ได้ไม่ยากอีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือเป็นข่าวดีนะคะสำหรับชาวนาไทยราคาข้าวปีนี้นะคะอาจจะสูงขึ้นค่ะ ยังไงก็ยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะสำหรับชาวนาเกษตรกรของไทยค่ะ